สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแข่งแต่งตัวกับคุณยักษ์นั่นเอง เย้ และเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะก็คือ Zepeto ใน world ที่มีชื่อว่า RunwayZ ซึ่งเราก็จะเล่นด้วยกัน 3 รอบนะคะ แล้วก็ดูว่าใครจะชนะมากกว่ากัน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวกันรอบแรกกันดีกว่า ดูซิว่าใครจะชนะ คุณยักษ์เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
อ้าวเล่นไม่เป็นเหรอ เดี๋ยวก็เป็นเองแหละ มาหัวข้อชิคโอ้โห แต่งตัวสไตล์ chic chic cool cool นะคะโอ้โหแปลงร่างก็
คืออะไร อ่ะ
chic chic ไง chic chic อะ chicken ไม่ใช่มา chic chic cool cool ใช่ไหมสาวชิคสาว cool เอาไหนดี เอานี้ละกันว้ายสวยมากเลยนะคะแน่คุณยักษ์เป็นผู้ชายจะแต่งรอดไหมเนี่ยโอ้โหไหนดูกระโปรงไหนดูกระโปรงอุ้ยสาว chic cool น่ารักสุดๆเลย เราไม่มี taste เรื่องการแต่งตัวซะด้วยสิเว้ยอันนี้มีแบบเป็น costume ตรงนี้ด้วยนะอุ้ยคุณยักษ์มันมีแต่เสื้อผู้หญิงอะคุณยักษ์จะเล่นได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แล้วแหละ chic chic cool cool นะคะก็ต้องแต่งเล็บสีแบบเอาสีขาวสวย แล้วก็แต่งหน้าแบบ chic chic cool cool อันไหนดี อันนี้แหละหน้า chic cool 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 chic chic กระเป๋า chic chic โอ้โห อันเบลเลอร์เลย เอาเป็นสะพายนะคะ เอาเป็นกระเป๋าสะพายดีกว่านะ มันจะเพิ่มความแบบว่าชิลๆ chic chic cool cool สร้อยเอาอะไรดีไม่ใส่ละกันค่ะเป็นรองเท้าดีกว่าอ้าวไม่มีรองเท้า อันนี้เป็นพ็อปให้ถือใช่ปะไม่ถือกระต่ายถือแบบถือหมีนะถือทำไมไม่ถือค่ะ ไม่เอา อุ้ยเป็นหมวกปะอุ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคน อีก90 วิจะทันไหมเนี่ย คุณอยากแต่งถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้ยจะแต่งเสร็จไหมนะเอาผมอะไรดีนะ อันนี้ละกันค่ะ น่ารักดีนะ อันนี้เป็นแว่นนะ เอาแว่นด้วย เป็นสาวแบบสาวแว่นน่ารักกรุบๆนะคะ อุ๊ยฉันชอบแว่นนี้มากกว่า อันนี้ละกัน ขอไปเปลี่ยนเสื้อหน่อยดีกว่านะคะ รู้สึกว่าจืดไปนิดนึงสำหรับสาว chic cool ของเรา รองเท้าต้องเป็นแบบผ้าใบดิ รู้สึกว่ากางเกงไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่นะ อุ๊ยไม้นี่สวยมากเลยนะคะ เอานี้แหละ สวยมาก เราไปหาถุงเท้าใส่ดีกว่า เฮ้ย คุณยักษ์ไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
ไม่
โอ้ย พูดหน่อยก็ได้นะครับ
ไม่
พูดหน่อยเถอะนะเรากำลังรอคุณพูดอยู่ คุณยา วิน่ารักอ่ะวิฮาวิเหรอไวจังวิแต่ไม่เสร็จเลย โอ้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ยังไม่เห็นเลยคุณยักษ์แต่งเป็นยังไงบ้างอ่ะ มาเลือกท่าเดินกันก่อนนะคะ นี่ต้องเดินแบบสวยๆรวยๆแพงๆนะมุมกล้องไหนดูซิเป็นมุมฉายแบบอันนี้แหละท่าโพสสาวชิคคู เอาไหนดีจ๊ะถ้าชี้หน้าชี้หน้าเลยชี้หน้าเท่ากับที่2นะคะฉะนั้นจะไม่เอาจ้า โทรมานะรักโทรมานะคิวแดนคิวโอเค แล้วก็เอฟเฟกต์นะคะเป็นเอานี้แล้วกันค่ะน่ารักดีจะไม่รู้จะเอาไหนเอานี้แหละค่ะมาชิคชิคไป
ไหนอะ
รันเวย์ไม่บอก
เฮ้ย
มาแล้วนะคะหัวข้อชิคโอ้โห เอาใครดีนะเนี่ยโอ้โหคนซ้ายมีถือแบต
เฮ้ยทะลุ
ไม้แบตมาด้วยนะคะวิเราให้คนไหนดีอะเอาให้คนขวาแล้วกันนะแต่คนซ้ายก็น่ารักนะจริงๆ คนขวาอุ้ยต่อไปใครอะโอ๊ย อะไรอะฝั่งซ้ายอะไรอะ ฝั่งซ้ายอะไรอะเกลียดความท่าเดินมากเลยโอ๊ยคุณยักษ์แต่งอะไรดีอะ โอ้โห โอ้โห ความขี่แมวอะแกนะแล้วขอขวาแล้วกันค่ะฝั่งซ้ายดูแบบว่าเวทมนต์หลุดโลกไปนิดนึงขอเป็นฝั่งขวาแล้วกันนะ ต่อไปว้ายตัวฉันโอ้โหแต่งตัวคือแนวเดียวกันเวอร์อะอุ้ยแต่ใครจะได้ชนะเนี่ยเอาสิฉันเต้นนะฉันเต้นนะเอาสิเอาสิว้ายเราเข้ารอบแล้วนะคะต่อไปรอบรองชนะเลิศนะชนะเลิศหนึ่งอุ้ยอันนี้ให้ใครดีอะรู้สึกชอบคนขวามากกว่านะคะมากดไลค์กดไลค์เอาคุณยักษ์จากหัวซ้ายเหรอ โอเค รอบรองชนะเลิศที่2นะคะโอ้ยใครดีนะใครดีนะอุ้ยแอบกังวลนะว่าเราจะเข้ารอบหรือเปล่าคะว้ายเข้ารอบไปอีกแล้วนะสาวชิคคูต้องเป็นฉันเท่านั้นอุ๊ยรอบชิงชนะเลิศใครจะได้เนี่ยอุ้ยโอ้โหตีกันหนักมากนะคะตอนนี้
ล็อกผล
สาวชิคชิคอุ้ยใครจะได้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะอุ้ย ว้ายขอบคุณค่ะจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วอย่าลืมตบมือให้น้องกอยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะรู้ตัวค่ะโอ้โหอุ้ยดูคุณยักษ์ถ้าพอแบบจุ๊บมั่วเหรอวายความสวยความเก๋อะเนาะ มารอบที่2แล้วนะคะดูซิว่ารอบนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะรอบนี้โจทย์เป็นอุ้ยราชวงศ์โอ้โห โจทย์ยากสุดๆเลยจะมีชุดเจ้าหญิงให้ไหมเนี่ยหวังว่าจะมีชุดยาวๆให้หลายๆชุดนะไหนนี่เลยอุ๊ยโอ้โหชุดนี้มันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เลยต้องชุดนี้ เนี่ยแหละสวยมากเลยค่ะมาต่อไปเป็นเลือกเป็นทาเล็บเหรอเอาเป็นสีชมพูละกันนะคะแล้วก็แต่งหน้าแบบราชวงศ์หวานๆเอาเป็นอันไหนดีอ่ะอันนี้ละกันค่ะมาต่อไปก็เป็นส่วนของ กระเป๋าเหรอ ขอไม่มีละกันนะ นี่ใส่ถุงมือโอ้ยแต่ใส่เอาเล็บออกที่ไม่สวยเลยใส่ถุงมือก่อนสร้อยคอเหรออุ้ยอยากใส่สร้อยคอจัง อันนี้ละกันค่ะ โอเค อุ้ยเจ้าชายนี่นะ เจ้าชายวิ่งตามหลังอ่ะว้ายอันนี้น่ารักมากเลยมันไม่มีมงกุฎเลยอ่ะ เอาเป็นอันนี้ละกันค่ะ น่ารักดีฉันเหมือนแบบชุดแต่งงานอ่ะ เจ้าสาวเวอร์อ่ะ ต่อไปทรงผมนะคะ เจ้าหญิงเหรอ อันนี้ละกันเว้ยน่ารักมากเลย แว่นยังไม่ใส่ละกันค่ะรอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูชุดไม่ใช่เราไปดูถุงเท้ากับรองเท้าดีกว่า นี่นะคะ อันนี้เหมาะสุดๆ นี่ อุ้ยเจ้าหญิงเวอร์ขอไปดูชุดใหม่ก่อนนะคะ เมื่อกี้มองไม่ทันนะ รู้สึกเหมือนจะมีชุดเยอะกว่านี้ อุ้ยชุดนี้เจ้าหญิงมาก แต่รู้สึกว่าชุดนี้มันยาวแล้วดูเหมือนเจ้าหญิงมากกว่า วายเจ้าชายวายเจ้าชายเจ้าชาย อันนี้เหมือน อุ้ยว้ายแกมันมีผ้าคลุมด้านหลังนี่แหละค่ะ ชุดที่เราตามหาต้องเป็นชุดนี้เท่านั้นนะคะอุ้ยมองไปมองมาก็เหมือนชุดแต่งงานเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้ใหญ่เวอร์ไม่เอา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 เนี่ยแหละราชวงศ์สุดๆต้องเดินแบบเฉิดฉายนิดนึงนะคะ เนี่ยแหละเจ้าหญิงมากแกฉันติดใจกับอีถ่ายกล้องอันนี้มากเลยร้อยค่ะรอเดินมา ได้แล้วนะคะขอคุณยักษ์เจอแบบเจอเจ้าชายใช่ไหมเห็นแบบเดินอยู่ข้างๆกันอยู่
อืม
<laughs> โอ้อุ๊ยมาเราจะให้โหวตให้คุณยักษ์เท่านั้นนะคะ เจ้าชายสุดหล่อของผมอุ๊ย
อุ้ย
คุณยักษ์ชนะแหละอุ๊ยเขารอบไปแล้วนะคะอู้วายคนขวาเจ้าหญิงอุ้ยคนซ้ายก็เจ้าหญิงอะ feel
ใจชนะ เจ้าหญิงแบบ
เจ้าหญิงออกงานอะรู้สึกว่าชอบทางซ้ายมากกว่านะคะ
ญี่ปุ่น
ดูแบบเจ้าหญิงไปต่างประเทศอะไรเงี้ย ใครจะได้เอ่ยว้ายทางซ้ายนะคะ รอบที่3โอ้โห เวอร์ไปไหมคนซ้ายเนี่ย
ล็อก ล็อก
คนขวาก็แบบเจ้าหญิงไปโรงเรียนนะคะ
ไม่ใช่ละ
ทำไมเจ้าหญิงเต้นอยากแบบว่าออกมาใช้ชีวิตรอบที่4ไหนดูซิอุ้ยทำไมอันนี้แบบมาแนวคล้ายๆกันอีกแล้วอะรู้สึกว่าคนซ้ายดูแบบดูเก๋กว่าดู high fashion นะคะ คนขวาดูแบบว่าเจ้าหญิงญี่ปุ่นเหรอหรือไงอะ
ใช่
อุ๊ยคุณยักษ์กับรู้สึกว่าคุณยักษ์จะดูเป็นราชวงศ์มากกว่านะคะ ไม่ได้อวยเลยจริงๆไม่ได้อวยเลยแต่คุณยักษ์ก็เป็นแบบเจ้าชายจริงๆนะคะ
ใช่
ใช่คุณยักษ์เป็นเจ้าชายผมจะเลือกคุณยักษ์อุ้ย
อุ้ยแล้วชนะ
อุ้ยแล้วชนะอุ้ยรอบนี้มีลุ้นนะคะคุณยักษ์จะชนะหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย
เข้ารอบเข้ารอบ
แล้วเราจะชนะไหมเนี่ยเฮ้ยความเจ้าหญิงกับพระคลุมอะแกไม่โหวตมีพีซอุ้ยเขาโหวตมีพลีสอะแล้วเราจะทำไงอะอุ้ยอ้าวชนะแบบยังไม่ทันพูดอะไรเลยรอบชิงชนะเลิศโอ้โห
โอ้ย หาเลย
โอ้ยเอายังไงดีอะเราสองคนเนี่ยใครจะชนะคะ
น่าจะรู้กันอยู่
อุ้ยคุณยักษ์อาจจะชนะก็ได้นะ
อืม
คุณยักษ์หล่อเท่มากเลยอ่ะตื้ เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้ย เจ้าหญิงตัวจริงเดินมาแล้วจ้ะสวัสดีนะคะดิฉันชื่อเจ้าหญิ
ผมบอกแล้ว
งกบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่โหวตให้อุ้ยแต่คุณยักษ์ก็หล่อเท่เหมือนกันนะดูดิโคตรมีสไตล์เฮ้ยแต่เมื่อกี้คุณยักษ์ก็แบบตัวตึงอยู่นะมามืดเลยนะมารอบนี้จะไปโจทย์อะไรคะวันเกิดโอ้โหยยูฮูมาวันเกิดมาเจ้าของวันเกิดป้าหรือว่าเราไปงานวันเกิดอ่ะงั้นเจ้าของวันเกิดละกันนะไม่รู้เหมือนกันอุ้ยชุดน่ารักเพียบเลยเอาเป็นชุดนี้ละกันค่ะอุ้ยเจ้าของวันเกิดจะต้องแบบอุ้ยอันนี้มันเวอร์ไปนิดนึงอ่ะเอาเป็นอันไหนดีอ่ะอุ้ยอันนี้ละกันค่ะน่ารักมากเลยมาแล้วก็แต่งหน้าโทนไหนดีนั่นเอาโทนหวานๆอันนี้ละกันค่ะอ่อนๆแล้วก็เล็บต่อไปเป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็น prop เป็นหมีดีไหมอุ้ยเบลอเลยนะคะเป็นหมีแล้วมันดูน่ารักอะทุกคนโอ้กีตาร์เอาไว้นี้แล้วกันค่ะกระเป๋าน้อยๆเล็กๆนะคะเป็น prop ส่วนตรงนี้เป็นสร้อยอ่ะใส่สร้อยให้นิดนึงละกันแล้วก็อันนี้เป็นของที่ถือมือนะคะคิดว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่ามีอันนี้ก็ดูน่ารักดีนะคะที่แบบว่ามาเล่นด้วยกันกับเพื่อนไฟเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนผมเอาเป็นอุ๊ยอันนี้เลยน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ผมเป็นจริงๆผมทรงนี้มันก็น่ารักอยู่แล้วนะคะแต่เราชอบแบบผมยาวแบบปล่อยผมมันน่ารักอะค่ะเอานี้แล้วกันค่ะแล้วก็ใส่แว่นเพื่อความดูแบบดูเบลกรุบนะคะ ต่อไปโซนรองเท้ากับถุงเท้าคุณยักษ์เป็นไงบ้างเนี่ยเจ้าของวันเกิด โจทย์นี้ก็ไม่ยากนะคุณยักษ์น่าจะแต่งได้นะคะอันนี้ดีกว่ารองเท้าอุ๊ยอันนี้เป็นสีชมพูน่ารักมากแต่รู้สึกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยอันนี้น่าจะเข้าสุดแล้วนะคะโอเคส่วนถุงเท้าก็ไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่ารองเท้ามันมีถุงเท้าให้อยู่แล้วนะเสร็จแล้วโอ้โหไวมากนี่นะคะเจ้าของวันเกิดเดี๋ยวเราจะโพสท่าดูก่อน นี่โพสท่าโชว์นะคะป้าป้าว้ายน่ารักสุดๆน่ารักสุดๆปึ๊บปึ๊บเราก็รอรันเวย์นะเดี๋ยวไปดูคุณยักษ์นะคุณยักษ์แต่งตัวยังไงบ้างเนี่ยอุ้ยว่าทำไมหมีมันแบนอย่างนั้นน่ะ ทำไมตอนวิ่งหมีมันแบนน่ะ มาไอ้ถ้าเดินวันเกิดก็ต้องแบบดีดานิดนึงนะคะเอาอันนี้ละกันแล้วก็มุมกล้องต้องเป็นแบบด้านหน้าละกันค่ะเอาเป็นท่านี้ละกันค่ะแล้วก็เป็นหัวใจดีไหมอ่ะหรือเป็นออร่าอุ๊ยอันนี้ละกันน่ารักมากเลยดูแบบสาวมีออร่านะคะถึงฉากเดินแล้วขอให้ผมไม่เจอกับคุณยักษ์นะเราจะได้เข้าไปชิงด้วยกันรอบที่หนึ่งโอ้โหมาถึงก็อุ๊ยเราจะแพ้ไหมเนี่ยเขาแต่งน่ารักมากเลยอุ้ยจ๋าชนะไหมอ่ะอุ้ยแต่คนขวาน่ารักมากเลยอะทุกคนอ้าวชนะเฉยเลยมารอบที่สองอุ้ยทางซ้ายมันอุ้ยทำไมเดินซะเจ้าของวันเกิดจะแอบไปแบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอุ้ยน่ารักดีนะคะแต่คนขวาก็น่ารักเหมือนกันโอเค รอบที่สามอุ้ยคุณยักษ์ทำไมเดินอย่างนั้นนะ น่ารักอ่ะเอาคุณยักษ์ละกันหมีมันน่ารักอ่ะอุ้ยแต่คนขวาก็น่ารักนะโอ้ยดูเวอร์ไปหน่อยนะคะคนขวารู้สึกว่าคุณยักษ์นี่แต่งตัวมี taste ดีเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
ธรรมดา
อุ้ยอุ้ยแล้วชนะซะด้วยรอบที่สี่อันนี้ใครบ้างเนี่ยคนขวากับคนซ้าย ให้ใครดีอ่ะอุ้ยรู้สึกว่าคนซ้ายดูแบบว่าดู happy กว่านะคะคนขวาดูแบบดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลยเอาเป็นคนซ้ายแล้วกันนะคะอุ้ยรอบรองชนะเลิศอุ้ยคนขวาแบบสวยมากแต่คนซ้ายคือ <laughs> หลั่นล้าสุดนะคะจากวันเกิดต้องดีใจปะวันเกิดฉันแล้วมันต้องแบบ happy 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 ไว้ชนะรอบรองชนะเลิศ2อุ้ยคุณยักษ์กับสาวสวยเราก็ต้องโหวตคุณยักษ์กันแล้วนะคะกดไลค์กดไลค์คุณยักษ์ก่อนไอ้นี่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 กดไลค์กดไลค์นี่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 ใครจะได้เนี่ยอุ้ย
โอ้ยแล้วมันไม่เข้าจริง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยรอบชิงชนะเลิศอีกแล้วเราสองคนโอ้ยอู้ยังไงดีเราโอ้ยหาวหน่อยอะคุณยักษ์หาวเหรอ
ง่วงเหมือนตัวจริงตอนนี้
ได้ผู้ชนะแล้วนะคะผู้ชนะก็คืออุ้ย
โอ้ยไม่ชนะ
คุณยักษ์ชนะ โอ้ยคุณยักษ์ชนะแหละโอ้โห น่ารักมากเลยอะ โอ้โห ความโพสนะ
ธรรมดาครับน้องๆ ทำไมหน้าเป็นไง
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย คลิปจบแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ